ในช่วงทศวรรษที่ 90 เมลเบิร์นกำลังเติบโตและคึกคัก แต่ในเงามืดตามสวนสาธารณะสุสานและห้องสมุดสาธารณะดูพาสกำลังออกล่าเหยื่อ เขามีวิธีการเลือกเหยื่อที่เรียกว่า opportunistic predator หรือนักล่าฉวยโอกาส เขาไม่ได้วางแผนซับซ้อนเหมือนฆาตกรในหนัง แต่เขาจะตระเวนไปเรื่อยๆ มองหาผู้หญิงที่อยู่ตามลำพังในที่ที่ดูเหมือนจะปลอดภัย ความน่ากลัวของดูพาสคือความธรรมดาของเขาครับ เขาดูเหมือนคุณลุงใจดีที่อาจจะเข้ามาถามทาง แต่เมื่อสบโอกาสเขาจะเปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายทันที เขาพกพาชุดอุปกรณ์สังหารหรือ kill kit ไว้ในกระเป๋าสะพายตลอดเวลา ซึ่งประกอบด้วยมีด เทปกาว และเชือก พร้อมที่จะลงมือทุกเมื่อที่อารมณ์ดิบมันปะทุขึ้น ประชาชนในเมลเบิร์น โดยเฉพาะผู้หญิงต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวง ข่าวลือเรื่องคนร้ายโรคจิตแพร่สะพัดไปทั่ว แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคนร้ายคนนั้นคือคนที่เพิ่งเดินออกจากคุกมาพร้อมกับใบอนุญาตจากรัฐบาล ทำไมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถึงเกือบจะเอาผิดเขาไม่ได้ และทำไมทนายความของเขาถึงสามารถใช้ช่องโหว่ทางกฎหมาย ช่วยให้เขารอดคุกมาได้หลายครั้ง จนกระทั่งความยุติธรรมต้องทำงานหนักกว่าเดิม100 เท่า เพื่อหยุดยั้งปีศาจตนนี้ เรื่องราวต่อไปนี้มันเต็มไปด้วยความโหดร้ายที่ไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์จะทำต่อมนุษย์ด้วยกันได้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเล่าเพื่อให้เราเข้าใจว่าความปลอดภัยที่เรามีอยู่นั้น บางครั้งมันเปราะบางแค่ไหน